มาแล้วนะครับขบวนรถเร็วที่172นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิเลยนะครับ สำหรับขบวนรถเร็วที่172นะครับ ที่บริเวณสะพานเกือกม้านะครับชุมชน บ้านดงยางอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ เปิดไฟมาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับขบวน รถเร็วที่172นะครับต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4511นะครับ กลับมาให้บริการแล้วนะครับ Hitachi 4511หลังจากวันนั้นที่มีปัญหาที่สถานีนครชุมนะครับ นี่นะครับกลับมาให้บริการแล้วนะครับ Hitachi 4511หลังจากที่เครื่องยนต์ชำรุดที่สถานีนครชุมวันนั้นทำขบวน172เหมือนกันนะครับวันนี้กลับมาทำขบวน172เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ